สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย BMW สี่ร้อย รหัส จี ที นะครับ แน่นอนครับว่ารหัส จี ที ก็คือเป็นรหัส Touring นะครับ ถ้าเป็นรหัส X ก็จะเป็นตัวที่เป็นแนวสปอร์ตหน่อย ออกสปอร์ตนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถสีเดิมนะครับ เป็นสีเทานะครับ เทาคล้ายๆกับเทาลัมโบนะครับ เทาเงานะครับ สีสีเงาก็ข้อดีของสีเงาก็คือดูแลรักษาง่าย แล้วก็สามารถจะเคลือบสีได้นะครับ ขัดสีเคลือบสีให้มันเงาฉ่ำได้อยู่ตลอดเวลา นะครับ คันนี้บอกโอ้โหขนยางนี่ ขนยางยังอยู่ไม่ว่านะ เส้นกลางยางยังอยู่เลย จานดิสนะครับ ยังไม่มีรอยแทบจะไม่มีรอยเบรกเลยนะ สภาพกริบมากคุณว่าเลขไมล์เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสวยมาก ไร้ตำหนิ ต้องบอกว่าไร้ตำหนินะ ไร้ตำหนิ ไร้ริ้วรอย ผมกล้าพูดอย่างนี้เลย แล้วจอดห้องแอร์มาตลอดนะครับ ถ้าใครติดตามใน Facebook หลักของผมเนี่ย ก็จะเห็นวันที่ผมไปรับรถคันนี้มานะครับ ไปซื้อกับอาเจกคนหนึ่งนะครับ อาเจกคนนี้ก็เขามีท่านมีอายุแล้วแหละ น่าจะมีเจ็ดสิบแล้วอะเจ็ดสิบกว่า นะครับ ไปเห็นในงานมอเตอร์โชว์แล้วก็ซื้อมานะครับ ซื้อเงินสดด้วยนะ มือเดียวในเล่ม ซื้อเสร็จก็เอามาจอดแล้วก็ขับ แกก็ขับได้ในซอยบ้านนะ เพราะว่า <laughs> ขับไม่ไหว <laughs> ขับไม่ไหวนะครับ ขนยางนี่ยังใหม่อยู่เลย แกก็จะจอดอยู่ ข้างโต๊ะทำงานของแกในอู่แท็กซี่แห่งหนึ่งนะครับ ถ้าใครถ้าใครเห็นเห็นผมติดตามอยู่ก็จะเห็นผมวันที่ผมไปไปซื้อรถนั่นเองนะครับ ตอนที่ไปซื้อเนี่ยเลขไมล์ร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลนะครับ ผมก็ขี่กลับมาเลยแหละ ได้รถมาผมก็ขับกลับเลย ไม่ไกลจากร้านเท่าสักเท่าไหร่ ไม่กี่กิโล ก็เลยขี่กลับ ขี่กลับแล้วก็ขับไปล้าง ขับไปล้างเครื่องสีอะไรมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ กิ๊บมากอ่ะคันนี้นะ ต้องบอกว่าใครได้ไปนี่โคตรคุ้มนะครับ ดีไปซื้อรถใหม่นะ ประหยัดไปได้เยอะคันนี้ นะครับ เบาะเบอร์ทุกอย่างเนี่ย ไอ้เมจิกที่เขา mark เวลาเขาเช็ครถตอนรถใหม่ยังอยู่เลยนะ ยังอยู่เลยนะฮะ ไม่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 จริงๆ ทุกอย่างครบนะ book service คู่มือ อะไรที่มันเหมือนกับที่เหมือนกับออกใหม่เนี่ย อยู่ครบหมดยันใบเสร็จตอนซื้อรถเลยดีกว่านะครับ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ตอนนี้ตอนไปเอาร้อยยี่สิบเจ็ดตอนนี้ร้อยสี่สิบสี่กิโลอ่าร้อยสี่สิบสี่กิโลนะจ๊ะ เห็นมีคนในกลุ่มเขาไปอัปเดตพวก ซอฟต์แวร์กับ ตัวเรือนไมล์ให้มันดูทันสมัยเหมือนพวกตระกูล จี เอส สวยดีนะ ลองไปดูในกลุ่ม ผมเห็นเขารับทำอยู่ทำถึงบ้านเลยนะครับ ขึ้นหนึ่ง message นี่คือไม่มีอะไรนะ เพราะว่ามันเตือนให้ service ระยะ หนึ่งพัน โล แต่ด้วยความที่ว่าคันนี้รถมันยังวิ่งไม่ถึงพันโล แล้วมันถึงระยะเวลาก่อนนะครับ มันก็เลยโชว์ขึ้นมา ก็คือเรียกว่าคันนี้ยังไม่เคยเข้าศูนย์เลยแล้วกัน ซื้อมาจอด จอดจริงๆ ขี่แค่ปากซอย เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดู นะครับ อ่าอย่างเขาบอกว่าเคยให้ศูนย์มาเปลี่ยนแบตไปลูกหนึ่งนะครับ ก็ด้วยความที่ว่ารถมันจอดนานเนาะก็เปลี่ยนแบตไปแล้วนะครับ อย่างอื่นก็ สมบูรณ์หมดทุกอย่างนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้าย นะครับ หน้าจอก็ถือว่าสวยงามนะรุ่นนี้นะครับ เป็นดิจิตอลขนาดประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับนะครับสวิต มาถึงระยะไงถึงรถปี สองพันสิบเก้า นะถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าเนี่ยมันขึ้นโชว์ว่า อ่าถึง due วันที่ ยี่สิบแปด เดือน สาม สองพันยี่สิบ เท่ากับรถมันน่าจะปี สองพันสิบเก้า เพราะว่ามัน due หนึ่งปีเนาะ อืม ประมาณนี้แล้วก็อันนี้คือเขาบอกว่าขับเกินมา แปดร้อยสามสิบเก้า กิโล เพราะว่าตอนนี้มันวิ่งแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อ่ะ ก็คือมันเตือนระยะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง หนึ่งพัน โลแรกนะครับ อย่างอื่นก็สวยงามนะครับ เรื่องของราคาดีกว่าคันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูไฟหน้าไฟอะไรก่อน ไฟหน้า สวยงาม ไฟท้ายนะครับ อืม จริงๆมันไม่กระพริบนะ แต่ดูในกล้องผมมันกระพริบอะ ดูในกล้องบางทีมันกระพริบ อืม ไม่กระพริบนะ รถสวยนะ สติกเกอร์เนี่ย อยู่ครบหมดทุกอย่างเลย เหมือนซื้อรถใหม่อ่ะ รถมือเดียวด้วยนะ เอกสารทุกอย่างครบนะครับ แล้วก็คันนี้ราคาจัดไปเลยนะ จัดไปเลย จัดไปเลย สามแสนกับห้าพันบาทเท่านั้นเองนะครับ สามแสนกับห้าพันบาทเท่านั้นนะ จริงๆมันเป็น อ่า บิ๊กสกูตเตอร์ไซส์กลางนะครับ ไซส์กลาง ต้องบอกว่าไซส์กลางนะ เพราะเครื่องยนต์มัน สี่ร้อยซีซี เพราะว่ากระโดดไปนี้ก็เป็น หกร้อยห้าสิบซีซีนั่นเองนะครับ ก็เป็นสไตล์ ตัว จี ที ก็เป็นสไตล์ Gran Turis Gran Turismo นั่นเองนะครับ ก็ เบาะเขาจะกว้าง มีตัวพิงหลังขนาดใหญ่ นะครับ แล้วที่ผมเห็น บี เอ็ม เนี่ยผมชอบ เพราะว่ามีเว้าช่วงนี้เนาะ เวลาเราขาวางเนี่ยเห็นไหม เพราะว่ามันเว้าหลบได้ คือมันไม่อ้า ไม่งั้นเวลาเราขับบางทีเราต้องอ้าขาออกมานะครับ อือหือ เอ่อ เครื่องยนต์เนี่ยรู้สึกจะเป็น สามสิบสี่ แรงม้านะ ประมาณ สามสิบสี่ แรงม้า แล้วก็ระบบขับเคลื่อนก็เป็นระบบ ซี วี ที เหมือนพวก Forza X-Max นั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของ ของแต่งเนี่ยก็ผมก็มีจำหน่ายนะ ของ Marazzi พวกชุด ชุดชาม ชุดคลัตช์ นะครับ ชุดกรองอากาศอะไรเงี้ย มีขายนะครับที่ร้าน ซื้อรถที่ร้านก็ยังได้ลดส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แล้วก็ดิสเบรกก็เป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ด้านหน้านี่ ถึง สี่ร้อยซีซี นี่เขาให้ดิสคู่มาเลยนะ นี่ซ้ายขวานะครับ พร้อมปั๊มเบรกนะครับ ถือว่าสวยงามนะ เขาบอกว่า บี เอ็ม รุ่นนี้นี่เขาประกอบอินเดียนะ เขา เขาประกอบอินเดีย คือฐานการผลิตเขามีผลิตหลายประเทศแหละนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวรหัส อ่า ตัวเครื่อง สี่ร้อย เนี่ย ประกอบอินเดียเลย นะครับ แต่ก็เป็นมาตรฐานของเยอรมนีอยู่นั่นเองนะครับ ราคารถใหม่รุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รวมจดทะเบียนก็ สี่แสน ต้นๆเองครับ นี่ก็ถือว่าประหยัดไปได้ หนึ่งแสน บาทนะ ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับ คุณได้รถที่วิ่งแร่ร้อยกว่าโลไปใช้ เหมือนรถใหม่นะ เหมือนรถใหม่ต้องบอกว่า เหมือนรถใหม่จริงๆนะครับ แล้วก็ที่แน่นอนนะครับว่าเรื่องของ U-Box นะครับ ซ้ายขวา ต้องกดนี่ก่อน ไม่งั้นมันล็อก อืม เป็นไฟฟ้านะ เปิดเบาะหลังก็เป็นไฟฟ้านะ น้ำมันไฟฟ้าหมดทุกอย่างนะครับ เก็บของได้มี ที่ชาร์จได้นะครับ ช่องนั้นเป็นช่องแบบ ต้องไปซื้ออุปกรณ์เข้ามานะ เป็น ยู เอส บี เครื่องมือติดรถครบนะครับ แล้วก็ ไปดูข้างนี้ มีมีไฟใต้เบาะส่องสว่างให้ด้วย แล้วก็สามารถจะเพิ่มสัมภาระตรงนี้ได้ คือจริงๆแล้วมันใส่หมวกเต็มใบได้ถึงสองใบนะครับ ด้านหน้าหนึ่งใบ แล้วก็ด้านหลังหนึ่งใบนี่ครับ เปิดลงมา มันจะเป็นถุงนะครับ ห้อยลงมาแบบนี้ นะครับ อันนี้ต้องเอาขึ้นนะ ถ้าไม่เอาขึ้นจะมีเซ็นเซอร์อยู่ แล้วมันก็ไม่สามารถสตาร์ทรถขับออกไปได้นะครับ อืม ช่วงนี้มีแต่รถสวยๆ ไมล์น้อยๆ ไอ้นี่ร้อยร้อยกว่าโล อันนี้ สองพันสามร้อย โล โมเดลใหม่ตัวที่มี traction control นะครับ คันนี้ไปเร็วเหมือนกันแน่นะครับ แล้วก็รถที่ร้านก็ยังมี ให้เลือกซื้ออีก มากมายหลายคัน ยังไงก็ทักเข้ามาใน inbox นะครับ เดี๋ยวผมส่งอัลบั้มรถที่อัปเดตให้ เพราะบางที YouTube เนี่ย ไม่ได้อัปเดตนะครับ คืออัปเดตมันอัปเดตแหละ มันอัปเดตเรื่อยๆ แต่ว่าบางที คันไหนที่ขายไปแล้วใน YouTube เนี่ยผมไม่ได้ไปลงว่าขายแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะดูรถที่อัปเดตนะครับ ก็ทักเข้ามาใน inbox ใน Facebook ผมได้นะครับ ชื่อร้านตาเบิ้ลนะครับ ภาษาไทย พิมพ์คำว่าร้านตาเบิ้ลเจอเลยนะครับผม โอเค ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม สวัสดีครับ